สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งค่ะจากร้านกิกกี้บราบูติกนะคะ
อันนี้นำ
อันนี้ปลอกแขนตัวใหม่ค่ะทำไซส์ถึงเพิ่มไซส์ขึ้นมาใหม่แล้วทอใหม่ออกแบบใหม่ทำ pattern ใหม่หุ้มไหล่ เก็บหลังทั้งหมด เป็นทรงใหม่ดีไซน์ใหม่จากสไตล์เดิม ตอนนี้เราทำถึงไซส์ 4XL ค่ะ ก่อนหน้านี้เราทำถึงแค่ 2XL ทีนี้โอ้
อันนี้ผ้าดีดีนุ่ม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 
แต่ไซส์เนี้ยรอบนั้นที่คุณพี่มาแล้วคุณพี่ใส่ปลอกแขน
ค่ะ
ใช้เวลา 1-2 นาทีถึง 3 นาที เพราะว่ายังไม่เก่ง แต่ตัวนี้ออกแบบใหม่ แล้วก็รุ่นใหม่เนี้ยจะไม่มีรอยจิกตรงนี้ที่
เป็นคุมปุ่ม
เพราะว่าลูกค้าบางท่านก็แพ้ บางท่านก็บอกว่าเออคัน เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวใหม่สไตล์ใหม่แล้วหุ้มได้มากกว่าเดิมออกแบบใหม่ ไซส์นี้ที่คุณพี่ใส่คือไซส์ 2XL เป็นไซส์เดิมค่ะ แต่เราทำใหม่ดีไซน์ใหม่ อันนี้ให้ใส่เอง ไม่ต้องมีใครช่วยเลยจะได้รู้ว่ามันใส่ง่ายแค่ไหน หนูไม่ช่วยแล้วนะแม่
ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
พอวันนั้นนะใช้เวลาแบบนานมาก ตอนนี้ใส่เป็นเลย ใส่เองเป็นเลย เพราะตอนนั้นพอกี้มาช่วยใส่ก็จะใส่เสียเวลาใส่นี่ใส่เอง
ใส่เองสบายสบายเลยค่ะ นี่ค่ะ
ใช่ตอนนี้เข้าใจวิธีใส่แล้ว
ช่วยดึงข้างหลังลงหน่อยค่ะ
ต้อง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ค่ะ
มันจะได้ดึงอย่างนี้ง่ายๆ ข้างหลังเนี่ย เออ นี่ นี่อันนี้ใส่ง่ายมาก
พอเวลาเราใส่เราก็จะดึงน้องเขาตรงนี้ เคล็ดลับนะคะ แม่ดึงตรงนี้นะ ให้
ค่ะ
เราจะเอามือเข้าไปรับน้องเขาตรงนี้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ให้เขาขึ้นมาใช่ มันจะล้างเพราะว่ามันมีเสื้อตัวไหนอยู่ข้างในอย่างเงี้ยถือว่าเสร็จละ อย่างเงี้ยถือว่าเสร็จละ ทีนี้ใครอยากกระเถิบขึ้นมา ให้เขามานวดตรงนี้ก็ได้ นี่คือแบบ นี่คือ 2XL แค่นั้น รอบนั้นที่คุณพี่ใส่จะดูใส่ยาก แล้วจะดูนี่เก็บไม่หมด ตอนนี้เก็บหมดเลยเนี่ย ตรงนี้เก็บหมดเก็บหมด
นี่ดีมากเลย ใส่ง่าย
เก็บหมดเลย แล้วก็ทำนี่คือใส่ 2XL แต่ทางร้านเราผลิตออกแบบมาถึง 3XL 4XL